ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งของงามๆอีกแล้วพี่น้องครับพุ่นนะ โอ้เบิ่งแต่ต้นโตเบิ่งแต่หางเบิ่งแต่ลำชิงก็เอาเถอะพี่น้องครับพุ่นนะ โอ้พุ่นเด้อหมู่นึงเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิ สิเปิดจักตัวก็จังมาหูจักกับเจ้าของเพิ่นก่อนครับ เอาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เฮาสว่างได้ก็เฮือ
ก๊อบครับ
เนี่ยเสี่ยกอบคนเดิม
<laughs> ก๊อบผู้เก่าเหรอครับ
ฉายาฉายา เอฟ ซี เพิ่นตั้งให้ว่า กอบบ่บ่วัดความสูง <laughs> เน้นเบิ่งต้นโตเน้นเบิ่งอ่างเบิ่งความยาวเบิ่งความงามตาเอาเลย
ครับ
แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
เฮาอยู่บ้าน
โคกมังไม้
โคกไม้
ตำบลหนองเหล็ก
ขึ้นตำบลหนองเหล็ก
ครับอำเภอโกสุมพิสัย
อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
ครับผม
อ่าเบอร์โทรเบอร์ติดต่อไปนะครับ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สามเจ็ดหก
สามเจ็ดหก
สี่สามศูนย์หก
สี่สามศูนย์หก
ครับ
อันนี้ให้ผมกาตาเด้อพี่น้องเด้อกาตาเอานะครับวัดระยะสายตาผมก็คือหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับประมาณนี้นะครับแต่ว่าให้พี่น้องมาวัดเอาเพราะว่าเจ้าของเพิ่นบ่ได้วัดอีหลี
ผมบ่ได้วัดจักเที่ยซื้อกล้วย
อ่าเรา เราบ่บ่ได้วัดเลยเพิ่นบ่วัดเลยนะครับเนี่ย ตัวนี้เฮาตรวจท้องเลยครับเนาะ
ตรวจแล้วครับตรวจแล้ว
ตรวจท้องแล้วก็มีคลิปวิดีโอให้เพิ่นเบิ่งพร้อมเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ท้องตัวนี้พี่น้องครับ นี่ ปลากล้วยหนองบัวนี่หลอดเด้อพี่น้องเด้อปลากล้วยหนองบัว ทรัพย์ทรัพย์เจริญศิริกิจฟาร์มนี่พี่น้องปลากล้วยท้องปลากล้วย จักเดือนกันครับเนี่ย
เจ็ดเดือนกว่า
อ๋อเจ็ดเดือนกว่าเนาะ
ครับมันกอดกลุ่มผ้า
ครับ
กอดกลุ่มผ้า
กำหนดคลอด กำหนดคลอดวันที่สิบถึงวันที่สิบหยังนี่กุมภา อ่า เอา รายละเอียดตัวนี้ก็เบิ้งเบิ้งตามตนตามตัวเลยเด้อพี่น้องเด้อรายละเอียดผมบ่สาธยายไปหลายนะครับให้พี่น้องเบิ่งเอาแต่ว่ามาถามราคาก่อนหลายปานใดขามัน
เปิดไว้สิบสองห้าพันครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน
ห้าพัน ครับ
แม่ มพี่น้องครับ อ่าเอาแต่ของงามๆมาให้พี่น้องเบิ้งล่ะครับคอกนี่แล้วก็ราคากับผมว่า อ่า อย่าสว่างสั่นสิงสีแล้วพี่น้องเด้อขันต้นตัวคุ้ยซ้ำนี่นั่นแสนสองห้าพันนั่น ผู้ใดไว้ผู้นั้นซานะครับผู้ใด
พูดไปนั่นได้
โอ้ผู้ใด ผู้ใดไว้ผู้นั้นได้ผู้ใดซาผู้นั้นบ่ทัน โอ้ยเนาะมามันมาตื่นเต้นมองหางเงาที่เพียเบิ่งในเบียง โอ้หางเลยพี่น้องครับ พูดอ่ะพี่น้องครับเบิ่งหางควายเบิ่งหางควาย โอ้เกิดมันถึงก่อยพี่น้องครับพูด โอ้เอาเอารอบเลยเอารอบเลยเบิ่งถ่ายก่อน ถ่ายเต็มดีนะครับเนาะ
ครับ
ถ่ายเต็มดีเบิ่งแผ่นหลังครับพูด แผ่นหลังสวย พูดนะขวัญดีเนาะตัวนี้เนาะครับเนาะ
ดีครับ
อัตลักษณ์เด้อัตลักษณ์ ตา
ครบครับตาแต้ม
ตาเต็มบักใหญ่พี่น้องครับนี่
แต้มกระจ้ำ
ตาเต็มแจ่มจำข้อสองอ่องเนาะ
ครับ
เอิ้งมะพร้าวพี่น้องเบิ่งเอาบัดนี้ พูดนะ ใช้ถุงเท้าขาวตัวนี้มีกำไรหลังเนาะครับเนาะ
ครับ
กำไรหนาล่างๆอ้าข้อเพิ่นไหม ได้จักลูกกันเนาะครับนี่
ลูกสองครับ
ในท้อง
แมนสองในสอง
สองในท้องนี่
แมนครับ
อืม อ่าตัวลำมันยาวๆเนี่ยหนึ่งแสนสองหมื่น
ห้าพันบาท
ห้าพัน ผู้ใดใบกับท่านผู้ใดซากับถาตัวไม่เนาะ
ครับรอรอบ
<laughs> รอรอบไหม อ่าหางควายไหมพี่น้องมึง เบิ่งครับจับพี่เด้พูดนะ โอ้วีแม่งบึบบึบบึบดีแท้ไหม นี่ล่ะนี่ล่ะควายจะส่งลูกนี่ล่ะนี่ล่ะ เอ้ย เด็ดขาดเด็ดขาดกับปลากล้วยน้องบัวอีกต่างหาก
ครับ
โอ้แน่นอนแน่นอนเอาเบิ้ง อ่าเดี๋ยวผมถ่ายไกลให้พี่น้องเบิ่งเด้อนี่เด้อครับนี่ในระยะห้าเมตรนี่ล่ะพี่น้องครับนี่ ระยะห้าเมตรนะ เปรียบเทียบกับคนเอาคนสูงอะไรครับคนน่ะ
ร้อยหกสิบห้าครับ
คนสูงร้อยหกสิบห้าเบิ้งตัวควายเอาครับแต่ว่ากะระยะสายตาของผมก็คือประมาณร้อยสามสิบเจ็ดพี่น้องครับนี่ เป็นควายลูกสอง มือหาง เออ เอา อ่า พี่น้อง เอฟ ซี เฮาห้าลังท่านห้าคนกับว่าไทยใกล้ๆแล้วก็ไทยไกลให้น้ำแน่ ให้ได้ผู้ด้วยอยู่ไกลๆนั่น ให้เพิ่นได้ตัดสินใจง่ายๆนี่พี่น้องครับผมก็ จะตามพี่น้องบอกกันเลยพี่น้องเด้อนี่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  เอาไปเบิ่งตัวต่อไปเฮาราคาก็รู้แล้ว
ครับ
โอ้แน่นอนแน่นอน ตัวไหนบัดนี่ คู่นี้ติ อืม มันนี่เสียงก็สิดังจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า เอ่อเพิ่นมาเฮ็ดคอกเอาเอารถมาเฮ็ดคอกควายเนาะ มาถมดินเนาะครับเนาะ โอ้ตัวนี้คือหนาเขางามใช่ปะ
ครับ
โอ้กลมๆลงมานะครับ
กระบาลก็งามเลยกระบาล
โอ้กับบานงามหนาเขาอันนี้ที่เพิ่นเอิ้นตัวคันสอนไง
แม่นครับกระบาลใหญ่
อืม ตัวโอ้ตัวนี้กำไรแข้งกำไรขาครบเลยตัวนี้
ครับ
พุ่น เอาราคาเท่าไหร่นี่
แม่ลูกครับเปิดไป สิบสามครับ
แม่ลูก
ครับ
ลูกตัวแม่พร้อมตัวนี้
แม่นครับ
มันเป็นลูกตัวไหนเนาะครับเนี่ย
ลูกบักวิกครับ
โอ้ลูกพ่อพันธุ์เท่าอยู่นี่เนาะ
แม่นพ่อพันธุ์อยู่นี่นะครับ
โอ้บอกไงว่าทายาทเบิ่มเลยเนาะ
ครับ
โตน้ำเลี้ยงน้อยเนาะตรงๆเลยเนาะ
แม่นครับคน เจ้าของคนเลี้ยงบ่นั่น
อืมนี่นี่นี่คือพ่อพันธุ์เพิ่นไปเสื่องมาไว้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าจักเดือนแล้วครับเนี่ย
สี่เดือนครับ
ตัวนี้นี่สี่เดือน สี่เดือนมึงเอาหางเพิ่นพี่น้องครับพุ่น เป็นเป็นทายาทเป็นหลานเบิ่มเนาะครับเนาะเป็นหลานเบิ่มพันล้านตัวแม่นี่ก็โตน้ำเลี้ยงคือกันน้อยเนาะ
แม่นครับ ตกครับตกทั้งแม่ทั้งลูกเลย
สูงอยู่ประมาณทอกันบ่กับตัวนั้น
ก็สิพอๆกันอยู่บ่ครับ
เนาะร้อยสามเจ็ดได้เนาะ
ครับประมาณนั้นล่ะ
แต่ว่าอยากโตน้ำเลี้ยงจักหน่อยหนึ่งแสน
สามหมื่นครับ
สามหมื่น
ครับ
มีปลายอีกบ่ บ่มีติ
บ่บ่มีดอก
บ่มี
อันผู้ใดเด็กแต่มีก็เติมให้รอด
หนึ่งแสนสามหมื่นพี่น้องครับ
ครับ
ได้แม่ลูกตัวแม่แล้วก็ในท้อง
ไม่ต้องกับผสมเจ้าวิกไว้คือเอาบักวิกคือเอาไว้
ผ่านไปผ่านไปครับ
ได้เดือนหนึงแล้วเด้
ได้โอ้เขาจะได้ผ่านได้เดือนหนึ่งเนาะ
ครับได้เดือนได้เดือน
อืมได้เดือนหนึ่งพี่น้องครับมันกับบ่ทันพ่อตรวจเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าบ่มีปัญหาพี่น้องครับเพราะว่าอยู่กับพ่อพันธุ์แล้วอยู่พ่อพันธุ์กันอยู่นี่แล้วนะครับ โอ้ สำคัญได้ลูกแม่ที่พี่น้องครับนี่ เบิ่งแข้งขาเงาวดีพี่น้อง กำไรแข้งกำไรขาครบนะครับ นั่น นี่พี่น้องเอาไปเอาไปอัดดีๆเนาะ
ครับ
อ้วนตึบขึ้นมานี่
อ้วนตึกไม่บ่น้อยครับเพื่อน
ห่วย
ว่าแข้งขา
ลองเบิ่งสั่นแล้ว
นั่นอยู่
พุ่นเบิ่งลูกเพิ่นก็ได้การได้พี่น้องครับพุ่นขวัญงามเด้ ขวัญงามเหลืองเลย เบิ่งหน้าเขาดีนะครับหน้าเขาก็สิเปิดดีขึ้นแม่ละ สวยๆเลยนะพี่น้องเด้อนี่ หนึ่งแสนสามหมื่นพี่น้องครับ
ครับ
เอาตัวนี้บริษัททยาหลายดอกตัวนี้ได้การอยู่ตัวนี้ ราคานี่แม่ลูกตัวแม่พร้อม
ครับ
ผู้ใดสากับพระท่านอีกไหนเนาะ <laughs> ผู้ใดสากับสิพระท่านอีกแล้วนี่ก็ได้ อ่าเอา เบิ่งทางถ่ายยังหน่อย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเบิ่งหางเบิ่งหยังยังหน่อย แต่ว่าของเฮานี่รับประกันทุกตัวด้วยนะครับเนาะ
ครับรับประกันตรงนี้หมดครับ
อืมอืมอืมเอาเอามาเบิ่งตัวนี้บ้านเฮาแม่นบ่ตัวนี้แม่นบ่นี่
แม่นครับ ไว้หน่อยไว้หน่อยลูกบิ๊ก
ตัวนี้ก็ลูกบิ๊กดิ
แม่นครับ
โอ้เป็นร้านเบิ่มเพื่อกัน โอ้
อย่ายัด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 
ปาดโธ่ถ่ายไหม หางไหม
หน่อยก็หน่อย
อืมค่อยหน่อยค่อยหน่อยราคากับมินิมินินี่เนาะ
ครับทำราคาครับ
หลายปานใด
เปิดไปหาหมื่นครับ
หาหมื่น
ครับ
เอาอีกแล้วพี่น้องครับเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วโทรศัพท์สายใหม่อีกแล้ว <laughs> หาหมื่นพี่น้องครับหาหมื่น
หาหมื่นครับ
หาหมื่นได้นี่พี่น้องความสูงอยู่ประมาณตามกาสายตาผมเด้อพี่น้องเด้อร้อยยี่สิบ หาถึงไป
ถึงบ่ฮึ
ประมาณ
ประมาณนั้นล่ะเนาะ
อ่าประมาณนั้นละประมาณร้อยยี่สิบห้าละเบิ่ง
มาวัดออก
ควายจักเดือนแล้วครับนี่จักเดือนแล้วนี่
ว่าปีนิดๆดิบ่เงี้ย
อืมหน้าเขาดีนะครับตัวนี้เนาะ
ครับ ยังท่านได้ออกยังประมาณปี
ยังเป็นยังเป็นขนควายหน่อยอยู่เนาะ
ไว้หน่อยครับไว้หน่อย
ครับยังเป็นขนควายหน่อยอยู่พี่น้องครับนี่ โอ้แต่ว่า เขาตากดีเนาะ
ครับ
เขาตากหัวนี่หมอท้องกันหน่อยเนาะ กระโหลกดี กระบาลเปิดดี พูนนะก้มหัวลงยังไงครับ ให้เบื้องหน้าเขาพูนหน้าเขาเปิดบางอย่างคักเลยตัวนี้ โอ้งาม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 ข้อ ห่วยตกทำเลี้ยงคือกันอยู่ตัวนี้
ตกครับตก
เนาะ
เพิ่นซุมื้อนี้มันมันมีแต่ปลาอ้อยเนาะทางนี้
แมนแมนแมนเทิงเฮ็ดหน้าเทิงเฮ็ดหน้าเทิงเฮ็ดอ้อยเกี่ยวเขาแล้วพุ่นละจังสิแม่น
บ่เกี่ยว จังสิมีหม้อง
เอ่องัวควายจังสิอ้วนโอ้แต่ว่าได้การอยู่
บ่คืออยู่นี่เด้อยู่นี่ จงไว้แต่เลี้ยงงัวควายโดยตรงเลยนี่
<laughs> เอามาอยู่นี่ว่าท่านพ่อข้าวดอกตันจี้เรือแล้วนี่ อ่าปั่นข้าวจี้กันใหญ่อยู่นี่นี่
ครับ
นี่พี่น้องครับเห็นว่านี่ ปั่นข้าวจี้แล้วเพิ่นนี่ นั่น หาเมื่อราคานี่เขาคุยได้ทำได้เนาะ
ได้ครับได้ยังคุยได้
นิดหน่อย
นิดหน่อยครับบ่นั่นบ่ได้ดอกเพราะว่า
อืม ครับ ข้อ
เฮาก็หามาแบ่งปัน
ข้อสองอ่องข้อผูกโบข้อแตกผูกโบทำตัวนั้นแม่นบ่
เนี่ยครับ
แม่นแม่นแม่น เอาพี่น้องครับ เบิ้งพ่อเอ่อสังเขปแล้วเนาะพี่น้องเนาะพ่อได้เป็นแนวทางในการตัดสินใจพี่น้องครับ มักตัวใดนะครับมักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดก็ยังโทรมาสอบถามนะครับผมก็สิขึ้นเบอร์โทรไว้ให้พี่น้องคือเก่าของเสี่ยกอบก็ได้พี่น้องครับนี่ เอา เว้าไลฟ์มันก็ยายห้างเนาะพี่น้องเนาะเอ่อไปบ้านนี่ พูดนะให้พิจารณาเอาในคลิปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็พอไว้สำนีสักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับ